หลายแท้เนาะผัวนี่ ไปหาหมอไปแต่ตี 5 ป่านนี้หันได้กลับอยู่ โอ้ย โอ้ย
แม่นหยัง
มาแล้วติ
มาแล้วนี่ แม่นหยัง
เจ้าก็ไปคักไปแน่แท้ไปหาหมอน่ะ ไปจังใด ไปจังใด ไปแต่ตี
นี่ เจ้าอย่ามาเว้ากวนอารมณ์ข่อยอยู่นี่เด้
โอ้ย โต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  บ่เว้ากวนอารมณ์ไหน ข่อยอยากฮู้ว่าเจ้าเป็นหยังคือไปคักไปแน่แท้
ห้วย ก็เป็นนำหมอแล้ว
เป็นนำหมอหยัง
เออ เป็นนำหมอเลย เห็นข่อยสูนอยู่เนี่ย เจ้ายังมาใส่อารมณ์ข่อยอยู่
แล้วมันเป็นหยัง เหรอ หมอเป็นหยัง
กะมันมาช้ากะย้อนหมอนี่ละ
เป็นหยัง
ห้วย ไปหาหมอ หมอบอกให้ข่อยรอเนาะ
รอหยังอีก
มันบอกว่า ให้ข่อยลดแป้งกับลดน้ำตาล มันสิให้ข่อยลดแป้งกับลดน้ำตาล <laughs> นี่ล่ะปัญหา ข่อยก็รอตัวบัดนี้
เอ้า เจ้าสิรอเฮ็ดหยัง
เอ้า บ่รอได้จังใด ก็คุณหมอบอกว่า เดี๋ยวจะให้ลดแป้งลดน้ำตาล ข่อยก็รอตัวเนาะ ก็รอตั้งแต่เช้าพุ้นแล้ว หาหมอแล้ว แล้วข่อยก็นั่งรอ ก็รอจนค่ำ ลดแป้งกับลดน้ำตาลก็บ่มาจักเทื่อเนาะ
เออ
เขาว่าสิให้ข่อย ข่อยก็รอตัว ข่อยยังสูนอยู่นี่
ไหน อ่ะ ลองเว้าคำเว้าหมอมาดู หมอว่าจั่งใด
หมอบอกว่า อาการน่ะดีขึ้น แต่ว่าอยากให้ลดแป้งกับลดน้ำตาล
เออ
เออ ข่อยก็รอตัวบัดนี้ ข่อยก็รอเอาตัว
เจ้าสิรอเฮ็ดหยังล่ะ ข่อยอยากรู้ว่าเจ้าสิรอเฮ็ดหยัง
เอ้า ก็หมอบอกว่า เดี๋ยวจะให้ลดแป้งกับลดน้ำตาล
ก็นั่นแล้ว เขาเว้าก็บ่ได้ผิดตรงใดเด้ แล้วเจ้าสิรอเฮ็ดหยัง เขาก็สิบ่ว่า
เอ้า
รับยากลับบ้าน เขาก็สิบ่ว่าจั่งซี้ติเฒ่า
บ่แม่น เขาบอกว่า เดี๋ยวจะให้ลดแป้งกับลดน้ำตาล
อันก็จะให้ลดแป้งกับลดน้ำตาลน่ะ มันแปลกตรงไหน
ก็ข่อยรอเอาไง
รอเอาหยัง
ลดแป้งกับลดน้ำตาลไง เขาสิให้ โอ้ ได้เป็นลดปานนั้น เจ้าบ่เอาติเฒ่า ลดน้ำตาลเนาะ กับลดแป้งเนาะ เจ้าบ่เอาติ โอ้ เจ้านี่กวนอารมณ์ข่อยอีกแล้ว ข่อยแฮงโมโหอยู่เนี่ย ข่อยรอจนค่ำ กะบ่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว เจ้าถ้าเอาลดแป้งกับลดน้ำตาลซะติ
แม่น ข่อยเลยใจฮ้าย ข่อยย่างไปถามเลย
เจ้าคิดจังใด เขาจังสิให้ลดแป้งกับลดน้ำตาล เจ้าข่อยก็ถาม
จักแล้ว ข่อยก็บ่รู้คือกันแล้ว ก็ว่าสิให้ก็ให้แล้ว
อันอยู่ดีๆ เขา
คนใหญ่เว้ากันเนาะ เออ ก็ตรวจแล้ว แล้วเขาบอกว่า เออ เดี๋ยวหมอจะให้ลดแป้งกับลดน้ำตาลนะ ซั่นว่า ข่อยก็รอเอาละเนาะ
โอ้ย ปัวมึง
มันผิดตรงใดล่ะ
เอ้ย เทื่อหน้าสงสัยกูสิได้ไปเป็นหมู่เจ้าแล้วล่ะ หลายครั้งแล้วปล่อยให้ไปหาหมอ
ข่อยใจฮ้าย ข่อยก็เลยย่างไปถามเลย ปานใดสิให้
แล้วเขาว่าไงบัดเนี่ย
ให้อะไร ซั่นว่า
เออ ว่าไงบัดเนี่ย
เอ้า หมอบอกว่าสิให้ลดแป้งกับลดน้ำตาล
เออ แล้วหมอว่าไงบัดเนี่ย
เอา มันว่ามันบ่ให้แหม ข่อยก็โมโหแล้ว ข่อยก็ย่างกลับบ้านเลยแล้ว ข่อยบ่ไปหามันจักเทื่อหมอคนนี้
โอ้
เซาเลย เซาคุยกันเลย
โอ้
โอ้ มาบอกให้เฮารอตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเนาะ บ่ให้เนาะ
ดีตัวเนาะ บ่ฮอดมื้ออื่นเช้านะ
ว่าไงรู้บ่ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เออ
เดี๋ยวหมอจะให้ลดแป้งกับลดน้ำตาล
เออ
แล้วคือบ่ให้ล่ะ เว้าเฮ็ดหยังล่ะ เว้าเฮ็ดหยังล่ะ เป็นหยังคือบ่ให้
ปึกได้ปึกดีโพด
ปึกอีหยัง
ข่อยสิอธิบายเจ้าเข้าใจเด้อบัดเนี่ย เขาให้ลดแป้งกับลดน้ำตาล คือเขาบ่ให้เจ้ากินแป้งเยอะ บ่ให้กินที่มีน้ำตาลเยอะๆ คำว่าลดน่ะ ลด ลด ลอโอดอ ลด บ่แม่นลอโอถอ รถ อุ้ย ปึก อุ๊ย ตับจักบาทบ่ อุ้ย ปึกแบบนี้ก็มีเนาะ โอ้ย สร้างบ่อยากอายเขาเนาะ กูงึดหลายเด้เนาะ
ลดจังซั่นติคั่นน่ะ
ฮะ
เอา ข้อยว่าแม่นสิให้ลดแป้งกับลดน้ำตาลแหม
เออ แล้วเขาก็สิใจดีให้อีพ่อ
เอ้า
หน้า จักแล้ว คือพ่อเขาติ เขาจังสิซื้อให้ เขาจังสิเอาให้น่ะ
จักแล้ว ก็คนใหญ่เว้ากันเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ เป็นหมอปานนั้น
เออ ก็คนใหญ่เว้ากันนั่นล่ะ เขาจังเว้าแบบเสีย
เป็นหมอก็ยังสิมาโกหกคนไข้อยู่ติเดี๋ยวนี้
โกหกหม่องใด เขาบอกให้เจ้าของลดแป้งลดน้ำตาล ลดการกินแป้ง ลดการกินน้ำตาล
โอ้ จังซั่นติ
เออ บ่แม่นให้รถที่ว่ามีรถบรรทุกน้ำตาลหรือรถบรรทุกแป้งมา โอ้ย ปึกได้ปึกดีแท้เนาะ โอ้ย